สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เทคนิคการต่อสายไฟของมอเตอร์นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่ๆนะฮะลูกค้าไปใช้แล้วมีอาการ มอเตอร์ช็อตไหม้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น MT แปดสิบ บี นะครับผมของ MAKTEC นะครับผม สว่านตัวนี้ลูกค้าไปใช้แล้วมอเตอร์ไหม้ แล้วมีปัญหาซึ่งผมก็เพิ่งเจอปัญหาเช่นกันนะครับผม คือเปิดออกมาจริงๆแล้วผมแกะเครื่องเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วผมมาเจอปัญหาอยู่จุดหนึ่ง คือว่า สายไฟของ ของชุดมอเตอร์ นี่นะครับ ชุดมอเตอร์ สังเกตว่า ตัวคอยคอยไฟเนี่ย จะมีสายไฟ แค่สามเส้นนะฮะ สามเส้นที่ต่อกันเขาต่อแบบอนุกรมไว้นะครับผม ก็คือมี หนึ่งเส้นแล้วก็เส้นนี้โยงเข้ากับไขว้อย่างนี้นะฮะ เป็นเส้นที่สองเส้นที่สามก็คือเส้นล่างนะฮะ ก็จะไปเข้าชุดสวิตช์ อ่าทีนี้ปัญหาที่เราเจอคืออะไรครับผมหรือลูกค้าอาจจะเบิก คอยไปใหม่นะฮะคอยมอเตอร์นะฮะไปใหม่แล้วอาจจะเจอปัญหาเหมือนผมนะฮะซึ่งตัวนี้ผมได้ต่อไว้แล้ว ผมเจอปัญหายังไงก็คือว่า มอเตอร์ลูกใหม่เนี่ยมันลูกขนาดเท่ากันใช่ไหมฮะ ถ้าเราเจอรุ่นอื่นก็ตามถ้าเกิดมอเตอร์ลูกเท่ากันเนี่ยแต่ว่าสายไฟออกมาแค่แค่แค่สี่ตัวนี้ตัวใหม่จะจะมีสี่เส้นแต่ว่าตัวเก่ามีแค่สามวิธีแก้ไขนะครับผม อ่าตัวเนี้ยผมเบิกมาใหม่มันก็มีสี่เส้นนะฮะมันจะออก ออกมาแบบนี้นะฮะ เส้นนี้คือเส้นเส้นสีชมพูนะฮะกับสีขาวนะฮะมันจะเพิ่มมา ก็คือมันจะออกออกเป็นคู่อย่างนี้นะฮะ คู่นี้ฮะวางวางไงเลย อ่ามีคู่คู่ชมพูกับคู่ขาวนะฮะ เป็นแบบนี้ครับ และทีนี้เราจะแก้ไขยังไงนะครับเราคือจ้ำเลยฮะตัด ตัดจับคู่นะฮะสีขาวกับสีชมพูเนี่ย จับคู่กันนะฮะผมจำไว้แล้วฮะผมอ่าบัตรกีไว้เรียบร้อยแล้วก็ ต่อแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็ยัดไว้นะฮะ
ถ่ายถ่ายวิดีโอ
อ่าทีนี้มันก็จะเหมือนกับ ตัวเก่าของเขาแล้ว
ไม่รู้ไปไหน
อ่าสังเกตดูนะฮะ ตัวเก่าก็
ก็ไปเตรียมถ่ายวิดีโอ
มีสามสายนะฮะ มีสามสาย ก็คือหนึ่งหนึ่งก็คือสายนี้นะฮะตัวใหม่นะฮะสายสองก็คือที่จำเข้าหากันนะฮะก็คือสายสีแดงกับสีขาวนะครับที่ผมจำไว้นะฮะ อ่าสายที่สามคือสายดำสายดำเช่นกัน โอเคเราก็มาต่อเหมือนเดิมแล้วฮะเดี๋ยวผมลองดูแล้วผมจะต่อให้ดูว่าต่อแล้วมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะฮะซึ่งตัวเก่าใช้งานไม่ได้แน่นอนฮะเพราะว่ามอเตอร์ไหม้ฮะสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมประกอบไปดูฮะ